ว้าว มาแล้วค่ะพี่ๆ ตามคำเรียกร้องของพี่ๆเลยนะคะ คันนี้เลยค่ะ ISUZU FXZ เครื่อง 360 แรงรถปี 59 10 ล้อดั้มพ่วงแม่ลูก ความพิเศษของรถคันนี้นะคะ กระบะค่ะพี่เป็นกระบะแท้3มิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,950,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ กระบะแม่นะคะ ยาว 6 เมตรค่ะ ความยาวของกระบะลูกนะคะ ยาวที่ 6.5 เมตร รถคันนี้นะคะ พี่เดิมๆทั้งคัน เป็นรถห้างแท้ออกจากศูนย์เลยค่ะ ใครได้ไปคุ้มสุดๆแน่นอนค่ะ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจนะคะ ทักแชทหาแอดมิน หรือโทรกริ้งกริ้งสอบถามหาแอดมินได้ที่เบอร์ 0818328399 รีบๆมาดูมาชมมาจองรถกันเยอะนะคะ วิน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 